ผมขอสารภาพตามตรงเลยนะ patch นี้ผมเห็นอยู่แค่ สอง อย่าง ตูด เอ็ม ซี กับขา robin อุ้ย ดูขาน้องสิน่ารักตุ้มเตียบตุ้มเตียบจำม่ำเหลือเกิน
たりとか。
สรุป patch สองจุดสอง Honkai Star Rail โคตรน้ำ แต่ช้าก่อน ขอเวลาทุกคนสัก สิบห้า วิก่อนละกัน เพราะตอนนี้ทาง เอ ซี เค เกม Top Up ของเราเนี่ย มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น Star Rail Genshin หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ทุกคนก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ บอกเลยว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เริ่มแล้วนะ ตัวแรกสุดยอดอุตาฮิเมะสาวน้อยแห่งเสียงเพลงที่สุดแห่ง waifu robin กับการตายไปตั้งแต่ต้นเกม แถมยังโดนแย่งเพลงอีกต่างหาก
Let my heart bravely spread the wings.
แต่ patch นี้น้องกลับมาแล้ว พร้อมกับ skill เทคนิคอาณาเขตโอตาคุ ที่จะมาล่อพวกคุทั้งหลายให้หลงกลจนเสียตังค์เสียตัวเสียเลือดเสียเนื้อก็ขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ กับ skill ท่าไม้ตายสุดยอดอาณาเขตแห่งเสียงหลังๆมานี้แม่งมีแต่ตัวกลางอาณาเขตได้แฮะ กับเพลงใหม่สุดเร้าใจ และอีกหนึ่งตัวละคร boothill หนุ่มคาวบอยครึ่งคนครึ่งไซบอร์ก ดี พี เอส กายภาพผ่านล่าสังหารที่มีปืน แต่แม่งเสือกใช้ตีนเตะ กับ skill ทำ damage ที่โคตรจะเวอร์เวอร์เบรกเกาะมอนแบบจุกๆแถมพี่แกยังสร้างจุดอ่อนเองได้ด้วยนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย แม่งโคตรเบียวเลยวะกระสุนสังหารหนึ่งนัดหนึ่งศพ พอดีช่วงนี้ติด Overwatch ไปหน่อย แม่งเกมหมา และในเรื่องหลักสุดตระการตากับตูด เอ็ม ซี กับบอสรายสัปดาห์ทอดมูจิก้า เซปติมัสที่มีให้สู้ตั้งสาม phase phase แรกไม่มีอะไร phase สอง แม่งเกาะโคตรเยอะ phase สาม สรุปตู้กาชาทั้งแผ่นนะครับ จะมีตามนี้เลย phase แรกจะเป็นตัวละครหลักอย่าง robin มาพร้อมกับตัว rerun อย่างโทปาสและก็ แอล ซี ประจำตัว มี แอล ซี ใหม่สี่ดาวด้วยนะ ส่วนตัวละครสี่ดาวหน้าตู้ก็จะมีตัวอย่างมาสฮันยาแล้วก็เสี่ยวอี้ ส่วน phase ที่สองนะครับจะเป็นตัวละครอย่าง boothill และตัว rerun อย่างฟูสวนกับ แอล ซี ประจำตัวที่ดูโคตรจะเศร้าทุกอัน อีกทั้งยังมี map ใหม่สาม map วัสดุอัปเทสและวัสดุเลื่อนขั้นตัวละครอันใหม่พร้อมกับฟังก์ชันใหม่ข้อมูลสถิติที่แอบส่องเพื่อนแบบ real time ได้ว่าเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่ หรือก็คือ stalker เอง และใน เอ็ม โอ ซี กับ Pure Fiction เนี่ยก็ยังสามารถส่องประวัติเพื่อนและลอกทีมเพื่อนได้ด้วยนะ แต่เพื่อนเขามี ซี หก กูทำตามไม่ได้ และสุดท้ายนะครับหน้าต่างจัดทีมที่จะดูง่ายขึ้นกับระบบปักหมุดตัวละคร ในส่วนของอีเวนต์ใหม่เนี่ยก็จะมีอีเวนต์อย่างอีเวนต์ถ่ายหนังที่แจก แอล ซี สี่ดาวฟรี กิจกรรมแนว roguelite เลือกอุปกรณ์ไปตบมอนทำแต้ม อีเวนต์ส่งสำรวจเกลือคูณสอง เทสคูณสอง กับตั๋วทองฟรี สิบ ใบ และสุดท้ายผมรัก firefly ครับ